ธรรมะฟังสบายสบาย การปล่อยวางใจเบาเป็นสุข สวัสดีครับ ท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ขอน้องนำหลักธรรมเรื่องการปล่อยวางมาฝากกันสั้นๆ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้เบาสบายขึ้นครับ ชีวิตของเรานั้นเปรียบเหมือนคนที่แบกของหนักไว้บนบ่า ยิ่งเรายึด ยิ่งเรากอด ยิ่งเราไม่ยอมวาง ใจก็ยิ่งหนัก เหนื่อยและทุกข์ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ความโกรธ ความเสียใจ ความผิดหวัง ถ้าเรายึดถือไว้นานๆ มันก็เหมือนเอาก้อนหินร้อนๆมากำไว้ ถึงแม้จะรู้ว่าร้อน แต่เราก็ไม่ยอมปล่อยวางไปเสียที พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลใดยึดถือไว้ซึ่งสิ่งทั้งหลาย บุคคลนั้นย่อมมีความทุกข์ แต่บุคคลใดปล่อยวางได้ บุคคลนั้นย่อมมีความสุข การปล่อยวางในทางธรรม ไม่ใช่การละทิ้งความรับผิดชอบ ไม่ใช่การเฉยเมยหรือหนีปัญหา แต่คือการรู้จักวางสิ่งที่ควรวาง และรักษาใจให้เป็นกลาง ไม่เอาตัวเราไปผูกติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เช่น คำพูดของคนอื่น ความสำเร็จ ความล้มเหลว หรือแม้แต่ความรัก บางคนทุกข์เพราะยึดมั่นว่าทุกอย่างต้องเป็นดั่งใจ แต่ธรรมชาติของโลกคืออนิจจัง ไม่เที่ยง สิ่งใดเกิดขึ้นย่อมแปลเปลี่ยนไป เราควบคุมได้แค่การกระทำของเรา แต่ควบคุมใจคนอื่นไม่ได้ การปล่อยวางจึงเริ่มที่การยอมรับความจริง แล้วค่อยวางใจให้ถูกต้อง เช่น ปล่อยวางความคาดหวังที่มากเกินไป ปล่อยวางอดีตที่เปลี่ยนไม่ได้ ปล่อยวางอนาคตที่ยังไม่เกิด การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เริ่มต้นได้ทันทีที่เรารู้ตัว รู้เท่าทันอารมณ์ และเลือกที่จะไม่แบกมันต่อไป เพราะเมื่อใจวางได้ ใจก็เบา ใจเบา ใจก็เป็นสุข สุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่มีมาก แต่อยู่ที่วางได้มาก ในทางพุทธศาสนา พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลายรูป ล้วนยืนยันว่าการปล่อยวางนั้นคือทางสู่ความหลุดพ้น หลวงปู่ชาสุภัทโท ท่านเปรียบการปล่อยวางไว้อย่างน่าฟังว่า ให้วางเหมือนเราถือแก้วน้ำไว้ เหนื่อยก็วางลงก่อน เดี๋ยวอยากดื่มค่อยหยิบขึ้นมาใหม่ ใจของเราก็เช่นกัน หากเหนื่อยนักก็ให้วางความคิด วางความกังวลลงบ้าง บางครั้งไม่ใช่เพราะปัญหาหนัก แต่เพราะเราถือไว้ตลอดเวลาต่างหาก การปล่อยวางนั้นต้องมีสติและปัญญาเป็นเครื่องนำทาง ไม่ใช่วางแบบทิ้งทิ้งขว้างขว้างแต่เป็นการวางอย่างรู้เท่าทัน เช่น เรารู้ว่าความโกรธมันเผาใจ ถ้าเราปล่อยไว้ มันจะลามเป็นไฟ เราจึงเลือกที่จะปล่อยวาง ไม่ตอบโต้ ไม่เก็บมาเจ็บซ้ำ มีเรื่องเล่าว่า พระภิกษุสองรูปเดินทางผ่านลำธารพบหญิงสาวคนหนึ่งข้ามลำธารไม่ได้ รูปหนึ่งจึงอุ้มหญิงนั้นข้ามด้วยความเมตตา แล้วก็เดินต่อเงียบๆ หลังจากนั้นอีกองค์หนึ่งทนไม่ไหว ถามว่าทำไมท่านจึงอุ้มหญิงสาว ถือว่าไม่เหมาะกับสมณะ พระที่อุ้มตอบว่า เราวางนางไว้ตั้งแต่ข้ามลำธารแล้ว แต่ท่านยังไม่วางเสียที เรื่องนี้สอนว่าบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็จบไป แต่ใจของเรานั่นแหละที่ยังไม่ยอมวาง ดังนั้นการปล่อยวางจึงเป็นศิลปะของใจที่ต้องฝึก ต้องเจริญสติ ต้องรู้เท่าทันความคิด และฝึกให้ใจอยู่กับปัจจุบัน เพราะความทุกข์ทั้งหลายมักมาจากการอยู่ผิดเวลา คือคิดวนอยู่กับอดีต หรือกังวลเกินไปกับอนาคต ธรรมะเรื่องปล่อยวางนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ต้องอาศัยการพิจารณา ฝึกฝน และมีเมตตาต่อตนเอง หากวางไม่ได้ทันทีก็ไม่เป็นไร ขอแค่รู้ว่าควรวาง แล้วค่อยๆฝึกวางทีละน้อย ใจเราก็จะค่อยๆเป็นอิสระ ขอให้ทุกท่านมีความเบาสบายทั้งกายและใจ โดยการรู้จักปล่อยวางอย่างมีสติต่อตัวเองเสมอ สวัสดีครับ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฑฒันติ อายุ วันโนสุขังพลัง